เออเก่ง
ฮะ สิบสี่ปีสิบสี่ปี อายุสิบสี่ปีส่วนคนนั้นตีกลองอายุสิบห้าปีเอง
เลยอ่ะ
อ่า เป็นเป็นล็อกแบบผู้หญิงสี่คน
ใช่ค่ะแล้วเขา
ล็อกสี่คนแล้วที่ออสเตรเลียเขาชอบมากเลย
โอ้โหหนูยังชอบเลยอ่ะ
อ๋อยิ่งเพลงฝรั่งเขาชอบมากทั้งทั้งประเทศ
เก่งมากเลยเนาะ
สิบสี่ปี สิบห้าปีเนี่ยอยู่ที่เนี้ย
โอ้โหดูที่เก่งทุกคนเลย
เนาะต้องตามไปดูต้องตามดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เล่นที่วันที่แปดแล้วไงเล่นที่ แค่คนเดียวที่ที่ ที่ไอ้มางูทอง ต้องตามหน้าเขาต้องตาม
ได้ต้องไปตามเนาะใน
pettyrock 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 ในเฟซบุ๊ก
อ๋อเป็นที่เรา
อ่า ผมดูเขาดูเยอะผมดูในช่อง ใช้ใช้ใช้อะไรนะเขาเรียกอะไรกระบาดแล้วก็ pettyrock ก็จะเจอ เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรแท็กแท็กอ่าที่ไม่รู้ว่าแท็กใน pettyrock ก็จะเจอ อ้าวถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถามเดี๋ยวพี่จะได้ไป ไป follow จะได้ไป follow Sometimes uh, maybe tomorrow I will talk to the marketing manager. Maybe sometime you can
ตามหน่อยตามมือกลองหน่อย มือมือกลองไปไหนมือกลอง อ่า ฝากหน่อยยูริฝากหน่อยอายุเท่าไหร่จ้า
อายุสิบสามปีค่ะ
สามปีนะโอ้โหสิบสามปีนะ โอ้มาทำไมเล่นเก่งขนาดนี้นะ สิบสามปีอ่าอยู่วงนี้วง ชื่อวงอะไรนะ
วงเพชรค่ะ
ส้มเพชรใช่ไหมเอาตอนนี้เป็นเป็นน้องเพชรแล้วเนาะตอนนี้นะโอ้เล่นล็อกสนุกมากเลยดูดูคนดูเยอะมากเลยอายุสิบสามปีแล้วเรียนที่ไหนอยู่ครับ
เวลลิงตันค่ะ
วอชิงตันเหรออ๋อ วอชิงตัน วิทยาลัยใช่ไหม
อยู่กรุงเทพกรีฑา
อ๋อกรุงเทพกรีฑาใช่ไหมที่เล่นวันนั้นใช่ไหมที่มีงานวันหน้าวันใช่ไหมเออแล้วก็ติดตาม ตาม YouTube อ่าหรือว่าตาม Facebook ครับตามติดตามได้ทางไหน
หมายถึงช่อง
ครับผมของยูริครับ
ชื่อ YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี ชื่อเหมือนกันเลยค่ะเป็นยูริ ไอรินรัก Y U R I เว้นวรรค I R I N R A K
โอเคจ้าสิบสามปีขอบใจมากนะจ้า นี่มือนะครับมือคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวเรามาดู อ่ามือเบสมือเบสนะครับมือเบสเอามือกลองมือกลองสวัสดีจ้าน้องอะไรนะ
ชื่อฮอลลี่
ฮอลลี่จ้าอายุสิบห้าปีใช่ไหมจ้า โอ้โหมือกลองวันนี้ตีเก่งมากเลยเรียนจากไหนมาเนี่ย
เรียนจาก A list อยู่ชลบุรีค่ะ
โอ้โหตีเก่งจังเลยนะเนี่ยตอนนี้
แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยเรียน
ฝ เหรอฮะแล้วตอนนี้เขาฝากติดตามทางช่องไหนติดตามทาง
สามารถติดตามได้ ไอ จี TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อ Holly Empire เป็น H O L L Y แล้วก็ E M P I R E ค่ะ
เออเป็นเป็นลูกครึ่งไทยแล้ว
ไม่เป็นคนไทยแต่ว่า
อ๋อคนไทยแต่ใช้ชื่อนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคได้นะเพราะว่าตีกลองโอ้โหสนุกมากเลยดูแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะขอบใจมากนะที่ให้ความสุขกับทุกๆคนนะ อ่า เอาเรามาทำสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์เปาเปาบ้าง อ่า สวัสดีครับคุณเปาเปานะครับผมเปาเปาอายุเท่าไหร่ครับผม
อายุสิบสี่ค่ะ
สิบสี่ปีโอ้โหเดี๋ยวสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้โหประมาณสิบห้าสูงสุดสิบห้าปีเนาะเออเปาเปานี่เล่นเบสมานานยังเนี่ย
เล่นตั้งแต่ปสองเลยค่ะไปแปดขวบค่ะ
ปสองเลยเหรอ โอ้เล่นเบสได้ดีมากเลยแล้วตอนนี้เป็นกลายเป็นสาวล็อกแล้วเหรอ โอ้เป็นสาวล็อกเลยว่าตอนนี้คนที่ออสเตรเลียเขาบอกว่าเขาบอกว่าโอ้โหสี่สาวเป็นล็อกแบบล็อกแบบแบบเนี่ยเขาดูเขาดูจากไลฟ์สดนะเขาพิมพ์มาแบบ rock band เลยอะ rock rock band แบบพื้นที่เขาดู เยอะแยะเลยคนคนต่างประเทศดูเยอะแยะเลยก็ฝากติดตามช่องไหนน้องเปาเปาครับผม
ฝากติดตามทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าเปาเปา is Blessed ค่ะแล้วก็เอ่อ
อืม
P A O P A O
เออ
I S แล้วก็ B A S S I S ค่ะ
เออ ถ้าแฟนๆอยากจะติดตามดูวงนี้ก็ติดตามที่ เพจเราได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะในเพจของพี่เพชรของและของทุกคนเลยค่ะจะมีทุกช่องทาง
อ่าจะมีรายงาน อ๋อ ทุกๆคนเลยนะถือว่าเป็นน้ำใจเดียวกันนะสี่คนนะ
ค่ะ
ขอบใจมากนะ อ่า ทุกคนให้ความสุขกับวันนี้เขาบอกสนุกมากหลายๆคนบอกโอ้เด็กรุ่นนี้ทำไมเขาเก่งจังเลยประมาณนี้เขาเขาก็มีความพรสวรรค์มากเลยอ่าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพชรหน่อยอ่า อ่าตอนนี้เราก็สัมภาษณ์อ่าสามสาวนะสามสาววัยน้อยวัยวัยทีนวัยทีนนะฮะ วัยทีนวัยทีน วันนี้วันนี้สัมภาษณ์วัยทีนนะครับผม เราไหนๆก็มาสัมภาษณ์แล้ว
Sell, sell your, sell your, uh, you know, One more to come. All right, take care.
Let's get a picture.
Ho- hopefully next time.
You were great. No, seriously, I'm not joking, right?
I gave you a pick. Uh,
If I can get a minute, I want to tell you.
From, from Seattle. The Seattle. And then uh, Stephen By, the picks. I was like, man, I'm surprised he didn't, he didn't let you perform.
No, we're, we're not that close to them.
Oh,
But thank you anyway.
อ่าน้องเพชรจ้าน้องเพชรน้องเพชร
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้คือวันนี้คนจากออสเตรเลียเขาดูเนาะเขาดูว่าบอก rock and band บอกสนุกมากแบบสี่สาวร็อกก็อยากจะบอกว่าน้องเพชรอายุเท่าไหร่แล้วก็บอกว่าจะไปที่ออสเตรเลียวันไหน
ค่ะคือ
อ่าอ่าภาษาเอาภาษาอังกฤษได้ไหมอ่า
um ได้ค่ะ
อ่า
Um my name is Pitch. I'm fourteen years old with a band. Like the youngest is um thirteen and the oldest is uh fifteen. So um there's a news that I'm gonna go play at Australia and Pandemonium Festival, but I have um I already saw a news that they will be canceled, but I didn't know it deeply, so hope you guys follow because I I'm honestly I'm not sure either that is the Pandemonium Festival be canceled. So I'm sorry about it, but let's see. Thank you.
ก็เรียกว่ามีอ่าต่างประเทศเขารู้ด้วยอายุเท่าไหร่เขารู้ทุกอย่างหมดเลยคือต่างประเทศรู้หลายหลายประเทศที่มาดูเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเขาเก่งมากอายุสิบสี่ปีเล่นร็อกร็อกร็อกแล้วก็ชาวออสเตรเลียก็ชอบชอบหลายเพลงนะแล้วว่าเร็วๆนี้เนาะ
ค่ะ
ได้พบกันที่ออสเตรเลียนะบ๊ายบายอ่า
So, um, basically, maybe the Australia will be canceled, but on the next month we have to we have a plan to go to U K. We have to go to France, Cannes. So let's go follow our news. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงที่ดูวันนี้ดูน้องเพชรมา
น้องเขาเก่งมากครับ
เออ
เก่งน้องเขาเก่งมากเลย
อืมเคยเคยเคยดูรายการเขาที่ออกรายการ
ดู ผมเพิ่งจะมารู้เนี่ยแหละครับกับเปียกับพี่เขาบอก
เหรอ ไปดู YouTube จะเห็นเขาตอนที่เขาห้าขวบเนี่ยเขาไปไปดีดกีตาร์เพื่อเอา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 เครื่องอ่าอะไรนะเครื่องเสียงที่แบบว่าให้ดังขึ้นไปดูสิ
อ๋อ
รายอ่ารายการซูเปอร์เทน
อ๋อ
อ๋อซูเปอร์เทน
แต่เห็นน้องเพชรเขาน้องเพชรเขาตัวเล็กเขาไปตีกีตาร์
น้องเก่งมากเก่ง
ผมไปดูแล้วแล้วแล้วอยากจะชื่นชอบน้องเขาแล้วก็จะเป็นแฟนคลับเขาแล้วกัน
เนี่ยผมเพิ่งจะไป follow เขาเมื่อกี้ พอเมื่อกี้น้องเขาพูดเราก็กด
อืม
follow ไปแล้วก็ไปติดตาม
ไปดูเลยแล้วเจอน้องน้องเพชรห้าขวบไปขออ่าอย่างน้องโยกิโยกิเขาไปขอไปขอไมค์ใช่ไหมไมค์ไม่ดีโยกิโยกิไหทองคำอ่ะเขาไปร้องเขาขอขอไมค์ส่วนดังนี้ขอไอ้เครื่องเสียงไปดูนะแล้วจะแล้วสนุกมากลองพิมพ์ไปดูนะฮะดูไปดูนะครับแล้วก็จะดูช่องผมก็ดูติดตามดูได้นะช่องนี้นะ
ได้ครับได้ครับ น้องเขาเก่ง
ผม Happiness Song Variety นะไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
อะไรนะครับช่องอะไรนะครับ ของพี่อะไรนะครับ เดี๋ยวผม follow
อ๋อช่อง Happiness Song Variety นะ ครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้โห